เมืองขุขันธ์เป็นเมืองเก่าแก่และสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง ตรงกับรัชสมัยพระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยาได้ทรงโปรดเกล้าให้ทหารเอกสองพี่น้องทองด้วงและบุญมาพร้อมไพร่พลจำนวนสามสิบคนออกติดตามพญาช้างเผือกโดยได้รับความช่วยเหลือจากตากะจักและเชียงขันสองพี่น้องซึ่งเป็นหัวหน้าชนเผ่าเขมรป่าดงแห่งบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวน และสามารถจับพญาช้างเผือกนำกลับมายังกรุงศรีอยุธยาได้ และมีความดีความชอบจึงทรงโปรดเกล้ายกฐานะบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวนเป็นเมืองชื่อว่าเมืองขุขันธ์และโปรดเกล้าให้บรรดาศักดิ์ตากะจักในราชทินานามว่าหลวงแก้วสุวรรณส่วนเชียงขันผู้น้องมีบรรดาศักดิ์ในราชทินานามว่าหลวงปราบ ปกครองเมืองขุขันธ์ขึ้นตรงต่อเมืองพิมายต่อมาหลวงแก้วสุวรรณได้รับโปรดเกล้าให้มีบรรดาศักดิ์ในราชทินานามว่าพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนตำแหน่งเจ้าเมืองขุขันธ์คนแรกและต่อมาผู้ครองเมืองขุขันธ์ได้รับโปรดเกล้าในบรรดาศักดิ์ราชทินานามว่าพระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวนจนถึงท่านที่เก้าก่อนจะมีการเปลี่ยนชื่อเมืองขุขันธ์เป็นจังหวัดขุขันธ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เปลี่ยนชื่อจังหวัดขุขันธ์เป็นจังหวัดศรีสะเกษ และเปลี่ยนชื่ออำเภอห้วยเหนือเป็นอำเภอขุขันธ์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมืองขุขันธ์มีบรรพบุรุษที่สืบเชื้อสายมาจากชนชาวเผ่าเขมรเป็นส่วนใหญ่รองลงมาเป็นชนเผ่าลาว สวยและเยอตามลำดับมีวัฒนธรรมที่ดีงามซึ่งบรรพบุรุษได้รักษาไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ถือปฏิบัติตามจนกลายมาเป็นประเพณีที่สำคัญคือประเพณีแซนดนตาอันเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวขุขันธ์
วัฒนธรรมยิ่งใหญ่